มาถวายไม่มีคนอ่ะ ท่านออกหนีจาก พระสงฆ์ เพราะพระสงฆ์ทะเลาะกัน พระพุทธเจ้ามาตัดสินเขาไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับท่านก็หนีน่ะพวกหนีพระสงฆ์มันหัวมันจะตาย พวกญาติโยมไม่มีศรัทธา ไม่ได้ใส่บาตรให้กินอ่ะ จึงยอม เนี่ย สัญลักษณ์
สัญลักษณ์ของพระ
ทั้งหมดมันกี่ตัวพวกเรื่อง อยู่ประตูอยู่สอง สอง สาม สี่ สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้า 10 11 12ตัวทั้งหมด
12
สาธุ
อายุประตูนี่ มันตัวละ 80,000 นี่ เฮ้ยสร้างมันทำนิดเดียวมันเอาค่าฝีมือมันเอาแพง แต่ว่าของหลวงปู่พอ เขาสาบอันข้างนอกเสร็จแล้วเจาะหลังมัน เจาะหลังมันเทคอนกรีตลงในตัวมัน กิ่งไม่พังลงมาใส่ไม่หักเลย ตันหมดอะ ที่ สองตัวเอามาจากกันอย่างนี้ก็ยโสธรเอามาจากบ้านคุณ หลวงปู่สิงห์ทอง อันนี้ข้างในมันถ้าข้างในมันเป็นโพรง มันเอาตาข่ายมาทำเป็นรูปมันก็สาบปูนเฉยๆอ่ะ กิ่งไม่หักกิ่งไม่หักใส่พังเลย อันนี้ สองตัวนี่มันเอามาจากทางเมืองทางภาคเหนือผมเลย เนี่ย เอาใส่เครื่องไฟฟ้า กี้เอาดิ เมื่อ2 ปีผมจะมาทำ หินมันเป็นหินแกรนิตอะไรหินเนี่ย
น่าจะหินแกรนิต
ตัวละ 350,000 คู่นี่ 700,000 นี่
อืม
คู่ สร้างหินนี่ อันนั้นเขาเรียกว่าสร้างกาตุนสองตัวนี่ ไม่ทราบว่าใครเอามา เขาแก่มากเลย ไม่มีคนซื้อเขาก็เลยเอามาลงที่นี่
ปู่นั่นแหละ เห็นจากโคราชแล้วชอบช้างการ์ตูนก็เลยเอา
เขาเรียกว่าสร้างการ์ตูนเฮ้ย
แต่อันนี้เขาขายที่ได้เขาคนรวยมั้งเขาก็เลยซื้อถวายปู่คู่นั้น คุณนงรัก
ไหนคะพี่ปู
สีชมพูแล้วปู่เรียกช้างการ์ตูนมาจากโคราชเพิ่งซื้อเอง
อ๋อ อืม
โอ
อ๋อที่เด็กน้อยไปซื้อมานี่ไง
้
ปู่ก็ซื้อให้เด็กน้อยเล่นเรียกช้างการ์ตูนสงสารเขาไม่มีใครซื้อ
อืม
สร้างประตู อยู่ฝั่งนี่เขา ทาสี สร้างเขาทำให้เป็นสร้างเผือกเลยอันนี้ มันขึ้นลาหมดแล้ว ว่าใช้เอาสีไปทาใหม่ยังไม่ได้ทา งานนั้นมาถึงก่อนนั้นฝนตกทุกวัน มันเพิ่งหมดนี่เลย งานนี่เว้ย โอ้
กลับลาหลวงปู่หลวงปู่จะได้พัก